รองผู้อำนวยการเหลียงปิง การรักษาสลายก้อนมะเร็งด้วยความเย็นร่วมกับการเสริมภูมิคุ้มกันบำบัดสำหรับมะเร็งตับ การสลายเนื้องอกตับด้วยความเย็นเป็นหนึ่งในวิธีการรักษาที่สำคัญสำหรับการรักษามะเร็งตับ มีข้อดีคือเจ็บน้อยการฟื้นตัวเร็วสามารถทำซ้ำได้และเป็นการรักษาที่แม่นยำสามารถรักษามะเร็งตับระยะแรกมีผลดีอีกด้วย ผลต่อมะเร็งตับระยะกลางและระยะสุดท้าย แนวทางการรักษามะเร็งตับของ เอ็น ซี ซี เอ็น ปี สองพันสิบ แนะนำให้ใช้การรักษาด้วยความเย็น เนื่องจากการสลายก้อนมะเร็งด้วยความเย็นแบบหลายเข็มสามารถทำการแช่แข็งที่กระจายอยู่ภายในรอยโรคและโครงสร้างเนื้อเยื่อใกล้เคียง เพื่อให้ได้ก้อนน้ำแข็งที่แตกต่างกัน เช่นอยู่ใกล้ผิวตับ กระบังลม ถุงน้ำดี ตับอักเสบและรอยโรคอื่นๆ และปลอดภัยกว่า ภาวะแทรกซ้อนของการระเหยของการเจาะตับเป็นปัญหาทางคลินิกที่สำคัญ แต่ต้องมีการประเมินและการเตรียมการก่อนการผ่าตัดที่เพียงพอคำแนะนำในการผ่าตัดที่แม่นยำการเจาะที่แม่นยำ การใส่เข็มที่เหมาะสมและการตรวจสอบระหว่างการผ่าตัด และหลังการผ่าตัดแบบเรียลไทม์สามารถหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันเทคโนโลยีทำความเย็นของประเทศจีน ในฐานะประธานหน่วยของสมาคมการรักษาความเย็นนานาชาติและศูนย์เอเชียแห่งการฝึกการรักษาสลายก้อนมะเร็งด้วยความเย็น โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวได้สั่งสมประสบการณ์มากมายด้านการรักษาด้วยความเย็นเพื่อการรักษาเนื้องอก ได้ดึงดูดผู้ป่วยจากทั่วทุกมุมโลกเช่นเดียวกับเกาหลีใต้มาเลเซียอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์แพทย์จากโรงพยาบาลหลายแห่งในจีนไต้หวันจีนฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่มาที่โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจว เพื่อการศึกษาและฝึกอบรมในอนาคตโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวจะยังคงตามทันการพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์และมอบการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ดียิ่งขึ้นด้วยความจริงใจ ปรึกษาโรคมะเร็งฟรีโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด